สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap โดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคม ก็คือช่วงระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 สิงหาคมนะครับ ทั้งดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ของดัชนีตลาดหุ้นฮั่งเส็งของฮ่องกงเนี่ย ก็ปรับตัวลงพร้อมกันทั้ง 2 กระดานนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลง 0.31% ระหว่างสัปดาห์ มาปิดวันศุกร์ที่ระดับ 4,464.05 จุดนะครับ หลังระหว่างสัปดาห์เนี่ยรายงานตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐเนี่ยออกมาผสมนะครับ คืออัตราการจ้างงานชะลอตัวลง แต่ว่าอัตราเงินเฟ้อค่าแรงเนี่ยกลับสูงขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยแม้ว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อสหรัฐเดือนกรกฎาคมเนี่ย ที่ออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาดนะครับ แต่เฟดก็ยังยืนยันที่จะคงนโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อไปนะครับ ก็เลยทำให้มีแรงขายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนำโดย Apple Microsoft Nvidia รวมทั้ง Meta และก็มีหุ้น Broadcom เข้ามารวมด้วย ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลดลงถึง 2.38% นะครับ มาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 19,075.19 จุดนะครับ ถือเป็นการปรับตัวลดลงต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ จากที่ตลาดมองว่าความเสี่ยงเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีมากขึ้น จนไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายการเติบโต GDP ที่ตั้งไว้ 5% ได้นะครับ รวมทั้งนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางการออกมาเนี่ยก็ยังทำให้นักลงทุนเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะครับ ทั้งนี้แรงขายก็มีเข้ามาในหุ้นอย่างเหมยชวนนะครับ แล้วก็มีเทคโทนิก Tencent หุ้น JD.com รวมทั้งผิงอันอินชัวรัน ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับบริษัทที่ชื่อว่า Berkshire Hathaway เนี่ยซึ่งก็เป็นบริษัทโฮลดิ้งเพื่อการลงทุนของนายวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นนักลงทุนหุ้นคุณค่านะครับระดับตำนานเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยในรายงานที่มีการส่งให้กลต.นะครับว่าในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็ได้มีการซื้อหุ้นตัวใหม่เข้าพอร์ตนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหุ้น DR Horton นะครับหรือว่าตัวย่อก็คือ DHI นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะครับซึ่งก็การซื้อเนี่ยก็อยู่ในช่วงวัฏจักรขาขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่กระทบความต้องการซื้อบ้านรวมทั้งความกังวลของผู้บริโภคนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับทำให้เราต้องมาดูกันว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ DHI เนี่ยมีดีอย่างไรนะครับแล้วก็ควรที่จะเก็บหุ้นตัวนี้เนี่ยตามนาย Warren Buffett ไหมนะครับหลังจากที่หุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแล้ว 38% นับจากต้นปีนะครับซึ่งก็ถือว่ามากกว่า S&P 500 ที่บวกขึ้นมา 16% ในช่วงเดียวกันนะครับ โดย DR Horton เนี่ยก็เป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่เป็นรู้จักกันดีนะครับในหมู่คนอเมริกันที่ต้องการมีบ้านเป็นของตนเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่ถือว่าเก่าแก่สหรัฐของสหรัฐนะครับจากที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1978 นะครับหรือว่าเมื่อ 45 ปีก่อนนะครับโดยที่ชื่อบริษัทเนี่ยก็มาจากชื่อผู้ก่อตั้งนะครับซึ่งก็คือนายโดนัลด์ อาร์ ฮอร์ตันนะครับทั้งนี้เนี่ย DR Horton ก็ถือว่าเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐนะครับ หากวัดจากจำนวนบ้านที่มีการส่งมอบจนถึงกลางปี 2023 เนี่ยก็คิดเป็นจำนวนทั้งสิ้น 86,400 กว่าหลังนะครับ โดยแบบบ้านที่บริษัทรับสร้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็มีหลายระดับราคานะครับตั้งแต่แรกเข้าไปจนถึงระดับหรูนะครับตั้งแต่ขนาด 1,000 ตารางฟุต ไปจนถึงกระทั่ง 4,000 ตารางฟุตนะครับแล้วก็มีระดับราคาตั้งแต่ 200,000 เหรียญไปจนถึงมากกว่า 1 ล้านเหรียญนะครับ โดย DR Horton เนี่ยก็ให้บริการใน 113 ตลาดนะครับใน 33 มลรัฐทั่วประเทศนะครับทั้งนี้ตลาดใหญ่หรือว่าฐานธุรกิจของบริษัทเนี่ยค่อนข้างกระจายไปยังภูมิภาคในหลายมลรัฐนะครับแล้วก็ครอบคลุมตั้งแต่ฝั่งตะวันออก ตอนใต้ไปจนถึงตะวันตกนะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่มีจุดเด่นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงนะครับไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่มีชื่อเสียงก็เลยช่วยสร้างฐานตลาดในแต่ละพื้นที่ได้ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็ยังรับสร้างบ้านให้กับเจ้าของโครงการที่มีที่ดินนะครับที่ต้องการพัฒนาเป็นบ้านจัดสรรรวมทั้งให้บริการการเงินแก่ลูกค้าที่ให้บริษัทสร้างบ้านการปล่อยเช่าแต่รายได้หลักนะครับกว่า 90% ก็มาจากการรับสร้างบ้านนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาดูผลการดำเนินงานของบริษัทรับสร้างบ้านนี้กันบ้างนะครับซึ่งในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยรายได้ของ DR Horton เนี่ยเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับจากที่เคยทำได้ 4.3 พันล้านเหรียญในปี 2012 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกๆปีนะครับมาเป็น 3.3 หมื่นล้านเหรียญในปี 2022 นะครับหรือคิดเป็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยก็คือประมาณ 22.6% ต่อปีนะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยกำไรสุทธิของบริษัทแม้จะผันผวนแต่ก็มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ จากที่ทำได้ 956 ล้านเหรียญในปี 2012 นะครับมาเป็น 5.8 พันล้านเหรียญในปีการเงินที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้กำไรสุทธิของ DR Horton เนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในอัตราเฉลี่ยก็คือ 20% ต่อปีในช่วงเดียวกัน แต่ในปีการเงิน 2023 ที่ผ่านไปแล้ว 3 ไตรมาสนะครับรายได้ของบริษัทเนี่ยก็เติบโตในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็คือ 2% นะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับในขณะที่กำไรสุทธิเนี่ยลดลงไปถึง 23% นะครับเหลือ 3.2 พันล้านเหรียญนะครับอันเนื่องจากผลกระทบเรื่องของค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ทั้งนี้เนี่ยตาม Bloomberg Consensus นะครับก็ประมาณการว่ากำไรสุทธิที่ปรับแล้วของ DR Horton ในปีการเงิน 2023 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 พันล้านเหรียญนะครับซึ่งก็ลดลง 23% นะครับจากปีก่อน ส่วนในปีการเงิน 2024 เนี่ยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดว่ากำไรสุทธิของบริษัทนี้เนี่ยค่อนข้างไปทางทรงตัวนะครับที่ประมาณ 4.6 พันล้านเหรียญนะครับ ส่วนการเข้าซื้อหุ้น DR Horton ของ Berkshire Hathaway ของนาย Warren Buffett เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ยังมีความไม่แน่นอนนะครับในเรื่องของ ธุรกิจบ้านนะครับจากเรื่องของวัฏจักรขาขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่กระทบความต้องการซื้อบ้านนะครับแล้วก็เรื่องของความกังวลของผู้บริโภคเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐนะครับว่าจะอาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับแต่ว่าทำไม Berkshire Hathaway เนี่ยถึงซื้อหุ้น DR Horton ในตอนนี้นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย Berkshire Hathaway เนี่ยก็ไม่ได้ซื้อบริษัทที่รับสร้างบ้านแค่เพียง DR Horton บริษัทเดียวนะครับในรอบนี้ก็มีอีก2บริษัทนะครับที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันที่ Berkshire Hathaway เนี่ยเก็บเข้าพอร์ตในรอบนี้ก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Lennar แล้วก็ NVR นะครับแต่ว่าตัว DR Horton เนี่ยมีสัดส่วนมากที่สุดนะครับก็เลยทำให้หลังซื้อหุ้นบริษัทนี้เนี่ย Berkshire Hathaway เนี่ยก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ติด1ใน10อันดับแรกนะครับนอกจากนี้เนี่ย Berkshire Hathaway เนี่ยก็ยังมีการถือหุ้นบริษัทที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสร้างบ้านแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะครับอาทิบริษัทที่ทำพื้นสีหลังคาเป็นต้นนะครับซึ่งก็ชี้ให้เห็นถึงความต้องการลงทุนในธุรกิจเหล่านี้เนี่ยที่ในระยะยาวเนี่ยที่คนอเมริกันส่วนใหญ่ยังมีความต้องการซื้อบ้านนะครับส่วนเหตุผลสำคัญในครั้งนี้เนี่ยก็คือตลาดบ้านของสหรัฐอเมริกาในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ supply นั้นเนี่ยกำลังขาดแคลนนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่อัตราดอกเบี้ยกำลังใกล้ที่จะนิ่งแล้วนะครับและเลยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการซื้อบ้านใหม่เข้ามามากขึ้นนะครับและหากดูจากราคาเฉลี่ยที่ซื้อกันก็อยู่ที่ประมาณ121เหรียญนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกับราคาตลาดของหุ้นในตอนนี้นะครับซึ่งก็ซื้อขายกันเทียบกับกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ PE ก็คือ 9.5 เท่านะครับซึ่งก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมและก็ของตลาดหุ้นสหรัฐในตอนนี้นะครับในขณะที่การลงทุนของ Berkshire Hathaway เนี่ยก็ทำผลตอบแทนจากการลงทุนได้เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งหากนักลงทุนท่านใดต้องการตามรอยการซื้อหุ้น DR Horton ที่ราคานี้ก็นับว่าน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ ก่อนปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วก็พบใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ